สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มาพ้อกับผมครับ สุทธินันท์ มะโนชาแนลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง อ่าสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของพ่อสุวรรณปาละพล นะครับ อ่าไปเบิ่งบ่อเลี้ยงปลาเรา นะครับ อ่าเดี๋ยวไปกันเลยครับ อันนี้ปลายังมีวัน
ปลาดุก
ปลาดุก โอ้
วันนี้ก็หลายละร้อนขึ้นก็หลายครับ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่เนี่ย
ฮะ
ตัวนี้ตัวนี้กำลังทำน้อยๆอยู่
อันนี้ อันนี้หัวกระปล่อยไหม ปล่อยได้จังมือแล้วนี่
เนี่ยได้สองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้ว
เออ สองเดือนกว่าๆเลย
โอ้
นี่เมืองเมืองบ่อนี่บ่นี่
ฮะ อันนี้จักเดือนแล้วนี่
นี่สามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่า
เออ
โอ้
นี่หนาหนา สองหมื่นกว่าตัว
โอ้ครับ ถ้าเลี้ยงเลี้ยงได้จักเดือนยังเขาจะไปขายนี่
ที่เดือน
สี่เดือน
ที่เดือนเศษเลยนะ
โอ้สี่เดือนกว่าก็ได้ขาย
เออ
มีรถเขามารับเอาเลยบ่
เออมามาจากอุดรมาแล้วกัน
โอ้มาแตะอุดรเลย
เอออุดร
ครับ
อุดรตัวนี้ที่ตรงมา อันนั้นคอกไก่มันปัดบ่อปลานิลเลยบ่อปลาดิน
โอ้บ่อดินปลานิล
เออปลานิล
อ่ะไปเบิ่ง เอาเขา คือหูเขาติดต่อมาจากไหน
โอ้มันไล่หา
ไล่หากันนะ
ไล่หากัน
อ๋อครับ
ปลานิล ปลานิลเพิ่งลงวันวันวันที่สี่กุมภาพันธ์นี่เลยมันมันใหญ่ขึ้นเลย
อืม ครับ
มันขึ้นคือยังมาแล้วไหนมาแล้วมันขึ้นหลาย
โอ้ยังแรงขึ้นดี
เออมันหิวเงี้ยมัน นี่ก็ไก่ได้แต่จบอย่างนี้ไก่
ครับ
ไก่ก็ล้อมเลี้ยงสิ
โอ้นี่คอกไก่
นี่ทุเรียน ก็ไก่
อันนี้ได้ขายจากรอบไปนี่ปลานิล
ยัง
ยังนะ
เออผมเอามาเลี้ยง
โอ้หัวก็ลง
เออ เบิ่ง เอออยาก
โอ้นี่คอกไก่
โอเค ผมได้เลย
กำลังสร้าง
เออ
นี่ครับกำลังสร้างคอกไก่ พ่อใหญ่สุวรรณปาละพล
บอกไก่
อยู่สวนเลี้ยง เลี้ยงปลา
เออ
เลี้ยงไก่
ไปเสาเสาคือเสารีสอร์ทเนี่ยพุ่นนะ
อ่า ครับ บ่ได้มาเป็นต้นเลย
เออต้นเลย
อืม
ยังเว้นกับมามาน้องน้องเล่นแถวนี้นะ
อ่า ครับ เฮ็ดสวนปลูกบักม่วงปลูกหลายแนวเนาะนี่
เป็นไรแนว
นี่นะ ได้ปลูกทุเรียนนำบ่นี่
ว่าหลายทุเรียนมีสามสี่ต้นเนี่ยพอได้กินนะเออปลูกนี่ต้นสามต้นที่ต้นหาต้นมาเลย
โอ้ ครับ
หาต้น ปลูกแล้วมีเวลาตัดหญ้ามัน
เออ
แมงมันใหญ่แล้วก็คอยตัดเอาคน
เขามาซื้อเขาซื้อเฮาโลเท่าใดอะ
ช่วยเขาสามสิบห้า
โลละสามสิบห้าบาท
เออ
ปลาดุกอะ
เออ ขายปีขายห้าสิบบาทเนี่ย
โอ้พวกเขาไปไปขายปลีกเขาขายห้าสิบบาท
เออ
อืมโลละสามสิบห้าบาท
อ่า งามดิสมบูรณ์
ครับ โอ้อันนี้อันนี้ส้มโอ
เออ สองแถวไปนี่
อืม
โอ้ยเกิดเลี้ยงวะนี่
เนี่ย
เกิดเลี้ยงมาดองดองขนาดเลย
ครับ
นี่ อ่า โอ้ตัวนี้เหี่ยวเว้ย
อันนี้ปลาหมอนมาเนี่ย
เออ
ปลาหมอนหน่อยเนาะ
แต่เงียบเลย
ครับ
ใช่ว่านั่นหมอว่าไง
โอ้
เดี๋ยวสีน้ำกันนะกันบอกว่านี่ ตอนนั้นมาจากนครสวรรค์
ครับ อันอันนี้จักเดือนแล้วเนี่ย
ฮะ
จักเดือนแล้วปลาหมอเนี่ย
เอาหมดสี่เดือนกว่าแล้ว
สี่เดือนกว่าแล้ว
สามเดือนกว่า
โอ้สามเดือนกว่า
ลงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
อ่า สามเดือนกว่า
เออ
อ่าเลี้ยงจักเดือนได้ขายเนี่ย
ไปไปถึงประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนกว่า
ห้าเดือนเกือบห้าเดือน
ครับ
เออ ไปถึงสี่เดือนเลยขายแล้ว
อืม ขายส่งรถรถจักบาท
ขายส่งเขาให้แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
เออ
อืม
ขายปีละร้อยไป
แพงกว่าปลาดุกนะ
แล้วก็มัน
อืม
ซ้อมมันมันใจสร้างของกันเลย
ใหญ่สาวกัน
เออ
มันใช้เวลาหลายกว่ากันเนาะ
เออใช้เวลาด่วน
ครับ
เออ งามเนี่ยเลี้ยงหุ้ย
ครับ
น้ำแรงก็เปิดเพลงฟังความ
อ่า
เออ
ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับเดี๋ยวสิให้เบอร์ติดต่อไว้อยู่ข้างล่างจอภาพนี่แหละครับ
เออ
อ่าสนใจก็ติดต่อมาได้ อ่าของสวนพ่อสุวรรณปาละพล นะครับ
ติดต่อมาเลย
ติดต่อมาเลยมีขาย ราคาปลีกส่ง